ปฏิบัติ ด้วยมัชฌิมาปฏิปทานะ โดย ใช้ อานาปานสตินะ เป็นเครื่องกำหนดนะ คราวนี้พญามารคิดว่า พระโพธิสัตว์เนี่ย จะล่วงจากอำนาจของตน พญามารก็มาขัดขวางเลย แล้วพญามารคิดว่าถ้าให้พระโพธิสัตว์ลุกจากบัลลังก์ได้ก็แสดงว่าไม่บรรลุแน่นอน เพราะพระองค์ทรงอธิษฐานจิตแบบนี้ จากนั้น พญามารก็ ทำการ ขัดขวาง พญามารเนี่ย ตอนเบื้องต้นเนี่ยบรรดาเหล่าเทพพยดาก็ มาสรรเสริญโยนะ ท้าวสักกะก็ มากันเป็นจำนวนมาก มา เฝ้าบูชา คราวนี้พอพญามารมาเนี่ยพญามารเนี่ย ขนเอาเสนามารเนี่ยมาเป็นจำนวนมากนะ มาเต็มไปหมดทิศซ้ายทิศข้างขวา ทิศด้านหลังนะ ทิศซ้ายเนี่ยจะรู้สึกประมาณ พญามารเต็มนั่งเต็มไปเลย12โยชน์นะ ทิศด้านขวาก็12โยชน์ ทิศด้านหลังไม่มีประมาณ ทิศด้านบนขึ้นไป9โยชน์ มารล้อมเต็มไปหมดเหล่าเทวดา ก็ตกใจหนีไปอยู่ขอบจักรวาล จากนั้น พญามารก็สั่งไพร่พลเสนามาร ว่า พระสิทธัตถะ บุตรของพระเจ้าสุทโธทนะนี้เนี่ย มี กำลังมาก ไอเราจะไปลบซึ่งหน้าไม่ชนะ ต้องลบข้างหลัง โจมตีด้านหลังล่ะ คราวนี้ ฝ่ายพญามารเนี่ย ก็แสดง อิทธินะ โดย บันดาล ให้ เกิดลมใหญ่นะ ลมพัดพาเนี่ยไอ้ลมเนี่ยถ้าไปโดนต้นไม้ต้นไม้จะขาดนะ ภูเขาหิน1 โยชน์ถ้าลมนี้ไปพัดโดนภูเขาหินนั้นจะขาดกระจายไปเลย เป็นลมที่แรงนะ แต่ลมนั้นเนี่ย พอพัดมาถึงพระโพธิสัตว์เนี่ย ลมนั้นไม่สามารถทำชายจีวรของ พระโพธิสัตว์ ให้เคลื่อนไหวได้ มารก็บันดาลต่อนะ บันดาลให้ฝนตกฝนใหญ่เลยตกลงมา ฝนเนี่ยจะท่วม เต็มไปหมด เมื่อฝนตกลงมาก็ทำให้เกิดช่องในแผ่นดิน น้ำก็ไหลลงช่องไปหมด น้ำไม่เปียกพระโพธิสัตว์แม้เท่า ปลาย แม้เท่าหยดน้ำค้างที่ปลายหญ้าท่านกล่าวอย่างนั้นนะ เมื่อไม่ประสบความสำเร็จ มารก็เอาต่อ มารทำอย่างไรอ่ะมารบันดาล ฝนหิน ฝนที่เป็นหินเนี่ย ลุกโชติช่วงนะร้อน ตกลงมา ถูกอะไรก็จะมอดไหม้ไปหมด แต่ปรากฏว่า พอมาถึงพระองค์ก็ กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ไป จากนั้นมารก็บันดาล ฝนเครื่องประหาร ฝนอาวุธ สารพัดอาวุธเนี่ยตกลงมา แต่อาวุธเหล่านั้นพอตกมาต้อง พระวรกายของพระองค์ก็กลายเป็นดอกไม้ทิพย์เนี่ย เมื่อไม่ประสบความสำเร็จ มารก็เอาต่อ มารก็บันดาลให้เกิด ฝนถ่านหิน ลุกโชติช่วงนะ เป็นฝนไฟ ถ่านหิน ฝนถ่านหินก็พอตกลงมาถูกต้องพระวรกายก็กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ไปหมด ทำร้ายพระพุทธองค์ไม่ได้ จากนั้น พระองค์ทรง ตอนนั้นมารก็เอาต่ออีก มารทำอะไรอ่ะ มารก็ บันดาลให้ ฝนเท่าลึง เท่าลึงเนี่ยรู้จักไหมเท่าลึงอ่ะ ฝนขี้เถ้านะ ไอ้ฝนขี้เถ้าตัวนี้นะ ตัวขี้เถ้าเนี่ยเป็นขี้เถ้าที่ละอุด้วยความร้อนนะ ถ่านเมื่อไหม้หมด ไม่มีถ่านหลงเหลืออยู่ เป็นขี้เถ้าแล้วขี้เถ้าที่ถ่านมอดไปใหม่ๆ เป็น ขี้เถ้าที่ร้อน ก็ตกลงมา จะทำให้มอดไหม้ ก็ปรากฏว่าทำอันตรายไม่ได้อีก วาระสุดท้าย ยังไม่สุดท้ายนะ ต่อไปเนี่ย มารก็บันดาลให้ ฝนทะเลทรายเกิด ฝนทราย ฝนทรายที่ร้อนนะร้อนละอุเนี่ยตกลงมา แต่มาถูกพระวรากายของพระองค์ก็กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ไปหมดเลยทำลายพระองค์ไม่ได้นะ จากนั้น มารก็บันดาล ฝนโคลน ฝนขี้โคลนนะเขาเรียกว่าเปลือกตม ตกลงมา แต่ก็ไม่ถูกต้องพระวรากายของพระพุทธองค์ วาระสุดท้าย ที่มารกระทำก็คือบันดาลให้ ความมืดเกิดขึ้น เป็นความมืดที่มืดมิดมืดสนิท น่าสะพรึงกลัวนะ แต่พอมาถึงพระองค์ก็กลายเป็นแสงสว่าง ที่พญามาร ทำร้ายพระองค์ไม่ได้เพราะพระองค์ทรงอ้างเอาพระบารมีที่บำเพ็ญมานะ บารมี10ประการ บารมี30ประการเนี่ย ก็เลยทำร้ายพระพุทธองค์ไม่ได้ วาระสุดท้าย มารก็กล่าวตู่เลยคราวนี้ บอกว่าที่นั่งตรงเนี้ย รัตนบัลลังก์เนี่ย ไม่ใช่ของท่าน รัตนบัลลังก์เนี่ยมันเป็นของเรา พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ก็บอกว่าไม่ใช่รัตนบัลลังก์เนี่ยเกิดด้วยบารมีที่เราบำเพ็ญมา ไม่ใช่ท่านเพราะท่านไม่ได้บำเพ็ญบารมีมา มารก็ถามว่า ใครเป็นสักขีพยานให้ท่าน ถามมาร มารบอกว่าเรามีพยาน บรรดาเหล่าเสนามารก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นของมารนะ พระโพธิสัตว์มองไม่เห็นใครเลยที่จะเอามาเป็นสักขีพยาน อ้างเอาแม่พระธรณี แม่พระธรณีที่พระพุทธองค์นะ ทรงบำเพ็ญบารมีแต่ละครั้งแต่ละครั้งมีการหลั่งหล่อน้ำทักษิโนทก ลงบนผืนแผ่นดิน อ้างให้แม่พระธรณีเนี่ยมาเป็นพยาน นาง มหิสุนทลา นางวสุนทลาขออภัยนะ นางวสุนทลาเนี่ย เป็นเทพธิดานะ ต้องออกมาแสดงตัว ว่าในการบำเพ็ญบารมีแต่ละครั้งนะที่พระองค์ทรงกระทำเนี่ย พระองค์ทรง หลั่งน้ำ กรวดน้ำเนี่ยน้ำเหล่านั้นเนี่ยยังอยู่ในมวยผมของนางอยู่ นางก็เลยบีบมวยผมน้ำก็ไหลออกมา พัดพาเอาพญามารนะ พญามารก็นั่งช้างตัวใหญ่นะช้างเมขลา สูงถึง150 โยชน์ ก็ ทำให้ เสนามารเนี่ยถูกน้ำพัดพาไป พญามารพ่ายแพ้นะ เมื่อพญามารพ่ายแพ้ พระองค์ก็ ทรง ตั้งพระสติมั่นนะ ตั้งพระสติมั่นเมื่อตั้งพระสติมั่นแล้วเนี่ย พระองค์ ทรงเจริญอานาปานสตินะ ด้วยมั่นด้วยความมั่นคง เมื่อ พระองค์ทรงบำเพ็ญอยู่เนี่ย ในปฐมยามแห่งราตรีนะ ญาณก็เกิดขึ้นแก่พระพุทธองค์นะ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ เกิดขึ้น ในปฐมยามแห่งราปฐมยามแห่งราตรีนะ ในปฐมยามแห่งราตรี พอถึงมัชฌิมยาม ญาณก็เกิดขึ้นอีกนะ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ แล้วก็ญาณอะไรนะญาณที่สอง ฮะจุตูปปาตญาณ มองเห็น อุบัติ แล้วมองเห็นจุติของสัตว์โลกนะ ไอตัวจุตูปปาตญาณเนี่ย เป็นของพระพุทธองค์โดยตรงบุคคลอื่นมองไม่เห็นนะ เห็นจิต ของสัตว์โลก คือปฏิสนธิจิต แล้วก็เห็นจิตดวงสุดท้ายของสัตว์คือจุติจิต อันนี้จุตูปปาตญาณเกิดขึ้น แก่พระองค์ พอ ปัจฉิมยามแห่งราตรี พระองค์ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาท อาสวัคยญาณก็เกิดขึ้นแก่พระพุทธองค์ พระองค์ก็ได้บรรลุธรรมนะ บรรลุ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อตอนปัจฉิมยามแห่งราตรี รุ่งอรุณพอดีนะ เป็นการได้ตรัสรู้ธรรม คราวนี้เมื่อตรัสรู้ธรรมแล้วเนี่ยพระองค์ ทรงประทับ อยู่ภายใต้ ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ย อีก7 วัน ที่ประทับอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยต้องการพิจารณาธรรมนะ แล้วก็ ต้องการจะขอบคุณต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ให้ร่มเงา ในการตรัสรู้ธรรม เมื่อ